สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับวิถีไทยวิถีคนอีสานมื้อนี้อยู่สวนครับอยู่สวน นี่ เที่ยงน้อยนอนเล่นอยู่สวนยามเว็นครับผม มื้อนี้พ้อกัน อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง วิถีไทยวิถีคนอีสานอีกแบบหนึ่ง อั่น ของเก่าโบราณเรา นี่ครับ ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายอย่าง ไม้ไผ่ เฮ็ดเรือนเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดหยังก็ได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่คือมื้อเดี๋ยวนี้ข้าวลมหนาววีวีเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวถ้าทาง บุรีรัมย์ทางขอนแก่น ที่ใช้เฟืองใช้ซังเฟืองหรือว่า ข้าวที่เขาอั่น เกี่ยวแล้วสมัยเก่าเนาะเกี่ยวแล้ว เอาเฟืองมัดเอาตอเฟืองมัด แต่ ถ้าขึ้นมาอุบล แถวอุบลแถวร้อยเอ็ด ขึ้นมานี่มาหายโสขึ้นมานี่ ใช้ตอกครับพี่น้อง ใช้ตอก ตอก มัดปากกระสอบก็ได้ เออเฮ็ดเป็นเกลียวเฮ็ดเชือกก็ได้ตอก คำว่าตอก ของอีสานเรา คือตอกนี่ สิ มีคุณค่าหลายอย่างครับถ้าไม้ไผ่นี่คุณค่าทางยาก็มีเพิ่นว่าแต่ก็บ่จักนำเพิ่นดอกได้ยินแต่เพิ่นเว้า แต่มื้อนี้ วิถีไทยวิถีคนอีสานสิพาพี่น้องมานี่ครับอาวุธครับนี่ชิ้นหนึ่งครับ จักตอกพี่น้อง มาจักตอกนำกันพี่น้องเรา มันเป็นเหลี่ยม ขูดให้มันเสมอกันพี่น้อง อืมขูดให้มัน เหมือนแหน่ อืม อืมโอ้นี่ยังเส้นหนึ่งอยู่ทันได้จัก มันเหี่ยเดี๋ยวจักก่อนบ่หลายดอกพี่น้องเขาบ่หลาย เพราะว่าเราก็ ชาวนาเพิ่นเฮ็ดเนาะก็ปันเพิ่นแหน่ปันหยังแหน่ก็เขาจักสี่ห้าร้อย จักจักสี่ห้าร้อยก็พอดอกครับผม บ่โดนครับคราวเดียว จักง่ายครับนี่คือไม้ไผ่ ไม้ไผ่พันนอครับ จักตอกข้าว บางบางบางคนเพิ่นก็ใช้ไม้ไผ่บ้านครับผม ไม้ไผ่บ้านบ้านเรานี่ ภาษาอีสานว่าไม้ไผ่บ้าน ผมก็บ่สันทัดดอกระหว่างระหว่างไม้ไผ่บ้านกับไม้ไผ่ต่างไม้ไผ่ป่านี่จักอันใดเป็นอันใด ก็บ่ค่อยคุ้นเคยปานใดแต่รู้ว่าแต่ไม้ไผ่ จักเฮ็ดตอกข้าว นี่ครับ เดี๋ยวมื้อหน้า วิถีไทยวิถีคนอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งการมัดข้าว มัดข้าวของอีสานบ้านเรา ของเขตอุบลเขต ที่ขึ้นมาทางพี้ วิถีไทยวิถีคนอีสานพื้นอยู่บุรีรัมย์ครับบ่แม่นพื้นอยู่อุบลครับผมเกิดอยู่บุรีรัมย์ครับผม ก็จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ